สวัสดีครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของธงเนาะ ทำธงญี่ปุ่นไป แต่วันนี้ผมต้องการจะแก้ในส่วนของธงไทยนะครับ ก็ จะปรับเพิ่มธงไทยให้มัน ดูมี อะไรมากขึ้นนะครับ นอกจากจะไปเป็นพื้นธงไทยเฉยๆครับ เริ่มต้นนะครับ เปิด Paint.NET มาก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดไฟล์ในส่วนของเกม นะครับออกมา คุณสมบัติ <coughs> แล้วก็ไปในที่ตั้งนะครับ เมื่อถึงที่ตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปในโหมด นะครับ แล้วก็สุวรรณภูมิมหายุทธ์เนาะที่เราใช้กันอยู่ แล้วก็ไปที่แท็ก <coughs> ตัวนี้ หาธงไทยของเราอยู่ไหนเอ่ย ของเล่นเราอยู่นี่ คัดลอกแล้วก็เอาธงไปไว้ที่อื่นก่อนเนาะ ถึงเวลาอยากใช้อันเดิมก็จะได้แก้กลับมาเหมือนเดิม ก่อนอื่นเดี๋ยวไปให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ธงเราอยู่ยังไงนะในเกม หรือไม่ต้องดีกว่าเนาะเอาเลยดีกว่า ปุ๊บเข้ามาแล้วก็เปิด ไฟล์ในเกม ไฟล์นี้ใช่ไหมลากเลยครับ ลากลงมาวางเลยง่ายๆแล้วก็ Open ครับ นี่ธงญี่ปุ่นของครั้งที่แล้วที่เราทำไว้นะครับคราวนี้ธงไทย วันนี้เราจะใส่สีสันให้กับธงไทยนะครับเพิ่มเติม ซึ่งผมจะเอา นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ สีทองที่ผมใส่ไว้ในชุดกล่อง มาใส่ไว้ใน ธงนะครับ ตัวนี้ นี่เนาะ นารายณ์ทรงสุบรรณอันนี้ เปิดให้ดูก่อน อันนี้ก็เป็น ตอนแรกที่จะทำธงนี้นะแต่ว่ามันดูแล้วไม่กลืน ก็เลยเปลี่ยน ช้าจังมาละ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะใส่ไปในธงนะครับ เราดูอลังการหน่อย คราวนี้ก็ย่อลงมาครับ ไฟล์เป็น PNG นะครับอย่าลืมลบ background ข้างหลังออกด้วย ลากมาเหมือนเดิมครับ แต่จาก Open ก็เป็น Add Layer มาแล้วครับ เรียบร้อยเมื่อ Add Layer มาแล้ว ตอนนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะ มาติ๊กเลือกตรงนี้เพื่อเลื่อนภาพนะครับ ให้ไปไว้ ธงแนะนำว่าให้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นธงแนวตั้ง ก็ดูด้วยว่าบางธงมันไม่แนวตั้งเนาะ บางธงมันก็ ขวางไปด้านข้างนะครับ ย่อลง เราจะเอา นารายณ์ทรงสุบรรณไว้ตรงกลาง ย่อลงอีก เราแบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้ แตะให้ถึงทั้งสองฝั่ง ขยับกับคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ดูให้เข้ากลางหน่อยนึง เพราะว่าเวลาอยู่นี้ที่โล่มันก็จะได้ เห็นมันอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็ทำการ เซฟเลย save as นะครับ save as <coughs> ถ้าเราต้องการจะกลับมาแก้อีก เราก็ เป็น save temp ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมเซฟตัวนี้ไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะให้มัน ไปอยู่ในเกมเลยนะครับ ก็ อย่าลืม ใช้ .dds นะครับ เลือกเป็น .dds แล้วก็บันทึกทับของเดิมไปเลยนะครับ อันนี้ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกม อย่างอื่นไม่ต้องอันนี้ก็กดด้านบนนะครับ เรียบร้อยเข้าเกมกันเลยครับ ผมมีตัวละครที่ใช้ ธงไทยอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปตัวที่ธงไทยเนาะ แล้วก็ไปดูในสถานที่ต่างๆ ให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนบุกยึดตีธงทหารเราเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกัน <coughs> ตอนนี้ก็กำลังทดสอบในเรื่องของเปลี่ยนหน้าตาเนาะ แต่น่าจะต้องโดนเขียนโปรแกรม มากกว่า ถ้าทำในลักษณะง่ายๆของแต่ละคนก็น่าจะยากนิดนึง ใครอยากได้ ภาพตัวนี้เนาะเอาไปลง อยากใช้ธงแบบผมแบบเดียวกับผมก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้ไปโหลดกัน แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe เผื่อผมด้วยนะ เผื่อใครอยากได้ธงไทยในสุวรรณภูมิมหายุทธ์นะครับ หรือถ้าเล่นโหมดอื่นแต่อยากใช้ธงไทยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ แค่แคปให้มันภาพของผมมันเหลือแค่นั้นแล้วก็ลงไปในโหมดอื่น แต่ก็ไปดูด้วยว่าอันไหนเป็นธงไทยอันไหนเป็นธงอะไร รอเข้าเกม เดี๋ยวเราไปให้ดูในส่วนของ ตัว ในส่วนของการเลือกเข้าเกมดีกว่า แบบเริ่มใหม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูในส่วนของโหลด <coughs> ต่อเลย อันนี้เราไปเพื่อให้ได้ธงนะครับ อันบนสุดไปเลยเก็บยศดินแดน ขยับมา ปึ๊บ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 นี่ธงไทยของเราตอนนี้นะครับ มี นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ สีทองอยู่ ดูเด่นเป็นสง่ามาก อันนี้เอาอะไรดี Panrit Panrit นะครับ เราจะทำแบบสงครามดีกว่านะ บวกนี้ไปบวกนี้ โอเค ผมก็สร้างเผื่อไว้ใช้เล่นจริงนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนในเรื่องของการทำเกราะให้มัน แข็งนะครับ อัพ ค่าต่างๆให้ฟันแทงเข้ายากหน่อยนึง โอเคนั่งมาเลย ครับ อันนี้ผม แอบไปทำหน้าใหม่มา มีหน้าผมหน่อยนึงเนาะเห็นไฟนี่มา แต่ตาจะเหล่นิดนึงยังไม่ได้ทำแบบ จริงจังเดี๋ยวต้องไปเข้าแอป ที่ทำ โมเดลในส่วนของหน้าก่อนแล้วค่อย เอามาลงนะครับ ใส่เป็น ผมตัวเองดีกว่า ผ่านเลยใช่ไหม ตรงนี้เนาะ ก็ไม่แต่งอย่างอื่นแล้วนะครับก็ประมาณนี้ ไปเลย มาตรฐาน เอาหน้าแบบนั่นหน่อยนึงโอเค ขอแก้ม จมูกจมูกจมูกตา คางกรามปากแก้ม แก้มเพิ่มขึ้นมานิดนึง โอเค เสร็จไม่ช้าไม่เสียเวลาครับไปเราไปดูกัน รีวิวตัวที่จุดแรกนะครับ นี่ โอ้โหเกราะอย่างสวยนะครับ เรา ไปกันภาพจะฟุ้งๆหน่อยครับแต่งให้มันดูแบบ ภาพฟุ้งหน่อย โอ้โดน พลาดเลย ต้องไปพักฟื้นนะครับ ไม่เป็นไรเรามีสูตร โกงเงินครับ ความรู้สึกอิงหน้าตัวเอง นี่เป็นอีกหนึ่งนะครับนี่คือธง ของเราเนาะ ตอนนี้ผมขออนุญาตออกแล้วก็เซฟตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็โหลด นายสยามปืนไวนะครับซึ่งนายสยามใช้ธงนี้อยู่แล้วโอเค ตอนแรกเป็นธง นุ่นเนาะคราวนี้เราทำอะไรดี เราก็บุกตีเมืองสิครับ อันดับแรก ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้วเจรจา ยอมแพ้ไหม ไม่ยอม อยู่ในสูตรพอดี ไม่เอาครับเราจะนำทหารเข้าตีนะครับ นี่คือ ทัพเรานะครับ ดูธงสิ ธงไหม ทัพเรานะครับ กำลังบุกขึ้นไป ดูภาพก่อนโอเค เราขึ้นไปช่วยทหารดีกว่าจะได้ขึ้นแล้วเนี่ย ไป ภาพสวย อย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เลย ไปเคลียร์ทางนู้นให้เรียบร้อย ยิงกันสบาย เรียบร้อยนะครับนี่คือชุด เต็มยศของเรานะครับ ขอหามุมก่อนมุมถ่ายรูป นะครับที่โล่นะครับโล่ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างสวย เราจะ ยังไงดีนะเต็มเลย ไปละ ดูสมเกียรติ เชิญ สร้างต่อครับหยิบไม้หมด ในนี้ผมจะมีทหารพิเศษอยู่ เดี๋ยวผมดูก่อนทหารพิเศษของผม อยู่ไหนนี่ไทยวอนะครับ นี่เป็นชุด ของไทยวอเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไง มีของอะไรให้เก็บบ้างไหม ไม่ต้องการครับของเพียบ ไป ของก็เมืองนี้ให้ใครดี เจ้าฟ้าสอ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราขอเองนะครับ เก็บไว้เองเราไปดู ธงนะครับเห็นธงไหมครับ ธงอย่างสวยนะ ลาโหม เกณฑ์ทหารหน่อย สยาม 50สยามอีก50 100 โอเคนะครับนี่คือทหาร ธง เราไปดูรอบๆเมืองกัน มีธงนะธงหน้าเมือง ทหารประจำ โอเคน่าจะได้ทานแล้วคราวนี้ ปึ๊บเอาเวรกรรมหันด้านเดียวกันซะงั้น ยังไง นี่อาจจะหันด้านเดียวเลย สกรีนหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ โอเคต่อครับเราไปดู อย่างอื่นต่อเนาะ อ๋อ นี่คือธง ก็มีคู่นะครับ <coughs> ยังไงต่อดีไปไหนต่อ เอาตองอู ต้องเมืองเราอยู่แล้วตอนนี้สีดำนี่เป็นเมืองเราหมดเลยนะครับ เอาเมืองใหญ่สักเมืองไหม เราไปตีเมืองใหญ่สักเมืองดีกว่า ไปยังไปแล้ว หลวงพระบางกับเวียงจันทร์เอาอะไรดี ขอดูเวียงจันทร์สิ เป็นข้าศึกกันหรือเปล่า เข้าได้ไม่แพ้ไม่ได้เป็นข้าศึกกันนี่หว่า งั้นไปนู่นเลย กรุงละแวก ยึดกรุงละแวกเลย ละแวกก็ไม่เป็น เล่นไทยแล้วเนี่ย เมืองใหญ่ยึดหมดแล้ว ดูนครศรีธรรมราชสิฝั่งนี้โอ้โห ยึดเมืองนครก่อน อะไรอ่ะ ดีกับทุกเมืองอ่ะตอนนี้ ผมจะเปลี่ยนธงช้างนะครับต่อไป และนี่คือทหารของพวกเรา เอาเราไปดูเมืองใหญ่เราได้ พันธมิตรกันหมดแล้วเราไปหาดูซิ เอาตรงไหนได้อีกบ้าง อาสา ให้ชาวบ้านไป ไหนก็ไหนๆแล้ว พัตมะก็ได้นะ เพราะเราเป็นอาลีกับอยุธยาอยู่นี่ ไม่เป็นอีก ถูกไหม ยังไม่ได้แก้ธงนะครับวันนี้ ธงแดงธงแดง ออก ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วยึดอยุธยาเลยก็ได้ พิษณุโลก อยุธยาอยู่ไหน กรุงศรีอยุธยาครับ ยึดละมาละพื้นที่ โจมตี ไม่พิชิตทันทีอันนี้ศูนย์นะครับ ผมยังไม่ออกจากศูนย์เลย เจรจากัน อยากกำแพงสงครามเหรอ รวมพลนะยอมแพ้ เตรียมบันไดทำมัน เจรจาอีกที ยอมไหมไม่ยอม เราก็ไม่สู้ครับเราสู้ให้ดูแล้วเมื่อกี้ เคลียร์เลย แล้วก็เอามาเลยเป็นของเราทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเมืองนะครับว่า ในเมืองจะเป็นยังไง <coughs> ขอเคลียร์ทหารก่อน เดี๋ยวพออัพในส่วนของตกแต่งเครื่องแต่งกาย เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในส่วนของสร้างทหารเป็นของเราเองเนาะ ขอทำให้เป็นเครื่องแบบแต่งกายแบบฉบับของเราก่อน โอเค เสร็จสิ้นยึดได้หมดแล้ว อันนี้ ขอเองนะ เข้าไปท้องพระโรง เรียบร้อย อยุธยานะครับ เราก็ออกไป ข้างนอกนะ รอบๆเมือง เรามาดูธง ไทยไตรรงค์กันดู อันนี้เป็นธงเล็กนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ วันนี้เราโชว์ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ลองไปทำกันดู นะครับว่า ทำกันได้ไหม บายครับ